เปิดมาก็เจอบ้านท้ายก็เลยทีเดียวเลยงานนี้ ภูเก้าง้อมก็ว่าเป็นโค้งที่สวยถ้ามีทะเลหมอกด้วย เอ้แล้วเด็กแก๊งนี้เขาจะรีบไปไหนกันล่ะนั่นเขามาผีตาโขนกันนี่นาโอ้แก๊งเด็กหล่มซะด้วยอันนี้
ผมพาคุณไปงานเที่ยวผีตาโขนอำเภอด่านซ้าย อยากจะรู้ว่ารถติดขนาดไหนไปลองกันนะครับ โอ้มันนี่พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่เทศกาลอะไรนะฮะโอ้โหพี่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันถือกล้องอะไรมันส่องอะไรมันส่องนมหนูเปล่าเนี่ยฮะอะไรมึงส่องเมียโอ้ไม่ได้ไม่ครับ ผมมาดูงานเฉยๆครับกล้องไม่ได้ส่องอะไรทั้งสิ้นดีไปแล้วไปนึกว่ามองนมเมียกูอ้อมาเราก็ไปเรื่อยๆครับเราก็ไปเรื่อยๆกว่าจะเข้าถึงในงานก็ดูสิฮะแต่ละคนแซงซ้ายแซงขวา แต่บอกไว้ก่อนว่ารถมอไซค์ชนะเลิศในงานนี้ใครที่เอารถยนต์มาดูสภาพการจราจรติดขัดนะครับเป็นทุกๆปีจุดศูนย์รวมของไบเกอร์ทั่วประเทศโดยเฉพาะรถเล็กกับงานผีตาโขน 2566 นะครับลุย
พอใกล้จะเข้างาน รถก็ติดบนลม กระผมก็เลยต้องหาที่ฝากรถ การฝากรถที่นี่มอเตอร์ไซค์เขาคิดใกล้งานก็คือคันละ100 บาท เท่ากับค่าข้าวผมวันนี้ อดไปเลย1 วัน งานนี้ก็มั่วกันไป เพราะเป็นงานที่ผมมาครั้งแรก ของงานครั้งนี้ งานนี้ก็ต้อนรับกันด้วยเสียงพิณที่ม่วนเซิงกันสละลาเลยทีเดียว ทำเอางานนี้ เสียงหัวใจของผม ได้เต้นไปตามจังหวะ เสียงดนตรี ที่ดังมาจากรถแห่ อ้าวลอยมันจะดังป่านนั้น อ้าวโอ้โห เอาโอ้โห เสียงความถี่ ทำเอาภาพที่ผมถ่าย นี้เบลอก็เลยทีเดียว กับคุณภาพเสียงที่คับแน่นหน้าอก ผมการันตีให้ก็ได้แน่นหน้าอกจริงๆณขนาดนี้ เอาภาพเบลอกันอีกแล้ว คนก็มากมายเขาไม่กลัวแดดกันหรืออย่างไร งานนี้ขอถ่าย360ให้ดูกันแล้วกัน โอ้รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาทันทีเลย
ต้อนรับพี่น้องนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกแล้วก็ทุกจังหวัดนะครับที่มาชุมนุมอยู่ร่วมกันณที่อำเภอด่านซ้ายแห่งนี้ ขอเป็นกำลังใจให้คณะกรรมการจัดงาน ให้ มีกำลังกายกำลังใจ แล้วก็กำลังความคิดในการที่จะช่วยกัน
เดินเข้ามา ก็พอกับจังหวะที่เขากำลังจะเปิดงานพอดี มั่วๆกันมา โดยไม่มีข้อมูลอะไร แห่กันตรงไหน ไปที่ใด ก็แค่ได้ข้อมูลมาจากลานจอดรถว่าผีทุกตนต้องมุ่งหน้าไปวัดโพนชัย
เปิดพิธีการอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ กับประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2566 อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
งานนี้ผมก็โดนผีหลอกจนได้ กลางวันแท้ๆ งานนี้ก็เปิดเป็นทางการ ตามเสียงบนเวที เป็นที่เรียบร้อย ผมก็พยายาม ตามหาผีตาหวาน อยู่ตรงไหนกันล่ะงานนี้ ส่วนมากจะเจอ พวกผีจับผัว พวกผัวอะไร ก็คิดกันเอาเองก็แล้วกัน งานนี้ก็เดิน มาหน้าอำเภอ เจอพวกผีกำลังจัดขบวนเพื่อจะแห่กันแล้ว จากที่ได้ข้อมือเพิ่มเติมมา จากแม่ค้าที่ขายน้ำมะตูมหน้าตาหวานหวาน ส่วนเด็กแก๊งลมที่ชวนกระผมมาดันหนีร้อนไปเล่นป๊อกเด้งในเมืองด่านซ้ายจุดไหนนะจุดหนึ่งณเวลานี้ปล่อยกระผมตากแดดชมผีตาโขนจนสุดขบวน ตอนนี้ ผมคิดว่า ผมก็จะเดินออกไปก่อน เพราะว่าอากาศร้อนมันทำให้ผมนี่ง่วงนอน งานมางานผีตาโขนนี้ มากับกันสองคันกับน้องบอลตาหวานเมืองเพชรบุรี ต้องหาที่นอนแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้ว อ้าวเดินเดิน เดินชมบรรยากาศขาออกจากงานกันดีกว่า เดินก็ไปเรื่อยเอ๊ะ เขาถ่ายอะไรเหรอ อะไรแดงๆ ใหญ่นะผีตนนี้
สำหรับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ยเจอสาวๆ ตาหวานอีกแล้วงานนี้ นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนี่แหละนะครับ มางานนี้ก็เพราะเพื่อสิ่งนี้เลยโดยตรง <laughs> ส่งยิ้มเนี่ยทำให้ผมนี่ เก็บไว้ในใจเสมอเลยนะครับผมว่าน้องบอลกูขอมีส่วนร่วมบ้างนิดนึง นี่ก็โอ้ นะครับหม้อ เดินกันไปนะครับผมดูบรรยากาศกันไปนะครับฮะ ทุกคนก็เบียดเสียดยัดกันไปอากาศก็ร้อนนะงานนี้ นิดนึงขอส่วนร่วมน้องบอลขอส่วนร่วมนิดนึงนะ โอ้เจอสาวๆอีกแล้วยังไงก็ขอเซลฟี่กันหน่อยละกันโอ้ยส่งยิ้มใจกันละลายเลยนะนี่เนาะ ผมคงมีผัวกันหมดแล้วละมั้งนะงานนี้สวยขนาดนี้จ๊ะจ๋าจีโอ้ยเจอเด็กไอดอล ยังไงก็ นิดนึงแล้วกันโอ้ นี้ ขับรถเล็กเนี่ยขับบิดทั่วไทยเหมือนผมนี่แหละนะผมใช้เวฟ110นะเที่ยวทั่วไทยเหมือน พี่บอลพาเที่ยวของผมเป็นไอดอลนะครับนี่ บรรยากาศยามค่ำคืน ไหนๆก็มากันแล้ว ก็มาเดินซะหน่อยก็ดี ได้ข่าวว่าหน้าเวทีเขาตีกันยับเลย ผมก็มาได้ข่าวตอนกลับมาบ้านแล้วตอนผมไปเนี่ยโชคดี ที่ไม่โดนตีกับเขาไปด้วยนี่นะโอ้คอนเสิร์ตใหญ่ โดนผีหลอกอีกแล้วกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้กลัวกันไหมล่ะนี่ท่านผู้ชม เฮ้ เฮ้
อันนี้งานกลางวันกลางคืนนะครับผมกลางวันมาแล้ว น้องๆครับผมนะ อันนี้ครับผีตาโขนครับอันนี้ศิลปะนะครับน้องๆมาทำกันไปครับผมนะฮะ วันนี้วันปล่อยผีครับผม ยอดเลยครับผม ปล่อยผีครับปล่อยผีครับปล่อยผีครับผม ครับผมปล่อยผี ปล่อยผีปล่อยผีครับผมวันนี้ครับ
แล้วเราก็เดินกันต่อกอดคอกับน้องบอลไปเพราะผมจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วผมก็เล็งสาวๆด้านหลังไว้ มีสู้สองนิ้วสู้ตายซะด้วยตรงนี้ชนแก้วซะหน่อยก็ดี หวานเจี๊ยบ นี่แหละครับผมชีวิต ช้างเผือกด้านหลังนี่ทำให้ทุกคนกระชุ่มกระชวยเอ๊ะแก๊งสาวลม สาวแม่ไม้นี่นะ ใครได้เป็นผัวนี่นะต้องกินเหล้าแข่งกันนาง สองกลมนี่เฉยๆนะต่อวันเนี่ยโอ้นะ ผมสัมผัสมาแล้วมา
สุดยอดและพลังเสียงที่คุณสัมผัสได้ครับผม สุดยอดที่ทุกทีมงานครับ กับดีเจสุดหล่อดีเจป๊อปดีเจไทยเลย ผมนี่ก็นะ เห็นดีเจเขาเปิดเพลงก็ขอมาแซมหน่อย
ดีเจโอมเพชรบูรณ์เดินด้วยกันมา เจอเพื่อนเปิดเพลงกับเครื่องเสียงรถยนต์ก็ขอขึ้นไปแจมงานนี้ขอแจมก็แจมกันโอ้มีโคโยตี้ แต่ทำไมน่องมันใหญ่เหลือเกิน เราดูเป็นศิลปะละกัน ตึบดับตึบดับตึบดับโอ้ยวืดวาดวืดวาดวืดวาดเวียนหัวไม่ใช่นะ เจอสาวขาย น้ำมะตูม อย่าไปสบตากับนางเชียวโดนจนได้สิ เอาก็เอาอันนี้หวานเจี๊ยบท่านผู้ชม เดินมาเจอเครื่องเสียงตึบตับตึบตับเดินก็ต่อไปเดินเดิน โอ้บรรยากาศในงาน ยามดึกก็ ซบเซาลง อันนี้ก็เดินกันไปครับเดินนะฮะ เดินเพื่อให้มันสาง
วันนี้มีคนโสดมาเที่ยว
พอจัดน้ำมะตูมกันไปก่อนเข้างานนี้ หลายกระป๋องกันเลยทีเดียว
ขอเสียงคนอายุยังไม่ถึง20 ปีดังๆได้ไหมครับ ตายแล้ว <laughs> เพลงนี้มอบให้กับคนที่อายุยังไม่ถึง20 ปีก็แล้วกัน
50แล้วได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับรออะไรครับ
ข้างหน้านี่ ช้างเผือกรุ่นลูกขอเซลฟี่หน่อยผมเอ็นดูเด็กนะ นี่หน้ากากเขาเรียงกันสวยงาม กลางวันเขาแห่พรุ่งนี้เขาว่าจะไปลอยน้ำกันนะ โน่นะครับมีหลากสีหลากหลาย เดินชมกัน ผีตาโขนผีตาโขน โอ้ยโดนผีหลอกอีกแล้วตากูลายหรือเปล่านี่ภาพเบลอไปหมดแล้ว ตัดจบกันง่ายๆเด็กกลบรรทายกลิ้งกลางกลิ้งกลางกลิ้งกลางตอนนี้เราก็หนีความวุ่นวาย จากด่านซ้ายในงานผีตาโขน มาชายแดนบ้านเมืองแพร่ แต่ตอนนี้เขามีอะไรกันเลยนั่นทำไมรถมันจอดกันเยอะขนาดนี้ ผมก็ไม่เข้าใจ ทุกครั้งที่มา เมืองแพร่ก็ต้องมากินร้านป้าประจำเพราะป้ามีอยู่ร้านเดียวในเมืองนี้ พอเข้ามาใกล้กินความอร่อยก็ชุนเข้าจมูกก็เลยทีเดียว
มา3 รอบกินร้านป้า3 รอบนะ ร้านป้าอร่อยจริงครับผม เพราะร้านป้ามีร้านเดียวฮะใน <laughs> อร่อยจริงไหม อร่อยครับ อร่อยนะ
เอ๊ะแล้วนั่น เขาทำอะไรกัน ดูทุรักทุเล จะข้ามกันไปทำไมฝั่งกาโน้น มันมีอะไรดีกันหรือ เขาว่าฝั่งกาโน้น มีช้างเผือกงามงามหลายเชือกก็ต้องพิสูจน์กัน
อ่ะ
ว่าจะข้ามกัน
ทุเลเหลือเกิน
ก็ดูทุลักทุเลก็ยังมีความพยายามจะข้ามกันไปเพื่อช้างเผือกที่สวยงามฝั่งกาโน้น การจะเยี่ยมข้ามไปชมช้างเผือก เขาก็อนุญาตเฉพาะวันพระ เท่านั้น
น้อง
จังหวะที่ผมมางานด่านซ้ายผีตาโขนจังหวะมันได้จริงๆ ก็เลยต้องข้ามกันสักหน่อย แม้จะทุลักทุเลเกาะคอเกาะแขน ลุ้นกันตลอดทางลำน้ำน้ำก็ตื้นแค่ตาตุ่มเห็นบางคนเขาไม่ถอดรองเท้าเขาก็ลุยกันข้าม โอ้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 
ข้ามได้
งานนี้ก็ได้มาเหยียบสปป.ลาวกันแล้วนะโอ้ย
แป๊บ
ข้ามเลย เชือกมันตึงข้ามเชือกมันตึงครับ โทรศัพท์ผมว่าเก็บใส่กระเป๋าก่อนดีกว่ามั้ง
โอ้ยกว่าจะข้ามมาได้ อันนู้นอันนี้เราเป็นประชาชนลาวไปแล้วใช่ไหม
ใช่เรา
ใช่ไหม นู้นฝั่งไทยอยู่ฝั่งนู้น
ครับนี่เราข้ามมาฝั่งลาวแล้วครับฝั่งนู้นนะฝั่งไทย มันมีร้าน
ครับ
พยายามเข้าไปอยู่
แม่น้ำเฝืองแม่น้ำเฝือง นะครับการจะข้ามมานะครับผมนะฮะเรา ก็ต้องจริงๆเราต้องเขาเรียกอะไรนะลงทะเบียนฝั่งนู้นก่อนแล้วเอาไปมา
มีเอกสารมา
ใช่แล้วก็มา โอเคจ่ายค่าธรรมเนียม ที่โต๊ะ คนละ90 บาทครับผมแต่ถ้าเกิดคนไม่ได้เอามาก็มาลงทะเบียนที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่ให้ดีคือก็ถือมาก็ดี
ใช่
ใช่แล้วผมก็จะไปเดินกันตอนนี้หนึ่งนะฮะได้มาเหยียบ ประเทศลาว เขาเรียกอะไรนะ ชื่อเต็มๆคืออะไรนะ
สาธารณรัฐ
ประชาชนลาว
ใช่
ครับผมครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมเนี่ยได้มาเที่ยวต่างประเทศกันแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
เราเหยียบต่างประเทศกันแล้วครับ
ใช่ครับ
งานนี้ผมก็เสียค่าโง่ ในการจ่ายกระตัง90 บาท ถ้าเราทำเรื่อง ฝั่งไทย ลงทะเบียนเรียบร้อยเอาใบมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของสปป.ลาวก็จะไม่เสียกระตังสักกะบาทในด่านเสียไปแล้วก็เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวของสปป.ลาวไปในตัวก็แล้วกัน เดินเข้ามาชมโบสถ์ นะฝั่งลาวเราก็เห็นสถาปัตยกรรมข้างฝาผนังที่สวยงาม
ตอนนี้เราก็มายืนนะครับผม ตรงจุดทางเข้าอุโบสถ ของวัดโพธิ์ศรีครับผม
ใช่ไหม
จริงสมัยก่อนนี้อาจจะอยู่3วัดครับผมก่อนที่จะมีการแบ่งแยกดินแดงโดยฝรั่งเศสที่ล่าอาณานิคมนะครับผมอันนี้คือวัดโพธิ์ศรี วัดโพธิ์ชัยจะอยู่ฝั่งเรานะฮะฝั่งนู้นแล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งแต่เมื่อกี้เขาบอกให้เดินไป นะครับผม เดี๋ยวเราไปตรงที่เราเสียตังค์นะครับผมเลี้ยวขวาเรียบไป แต่ตรงนี้วัฒนธรรมแล้วก็ฝาผนังนี่จะเขียนก็
เก่าแก่มากเลย
ครับผม งานนี้ก็ต้องขออนุญาตมาลอง เวลาวกันสักหน่อย ข้ามมาเลยต้องลองสักหน่อย
ใช่ครับ
แหกวันพานที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เพราะว่าของดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ของดีก็ต้องจัดหน่อย
พี่ต้องลองเลย
ต้องลองครับผมฮะเพราะเราข้ามมาสปป.ลาวแล้วนะฮะ ยังไงก็ไปคุยได้ครับผม มาต่างประเทศแล้ว อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรของอะไรนะ
หลวงพระบางครับ
หลวงพระบางใช่ครับ รสชาติดีครับผม ได้รสชาติดีโอเคฮะ
ไม่โดน
เมื่อเห็นรอยยิ้มแม่ค้าหน้าหวานก็ทำให้เบียร์ที่ผมดื่มหวานเจี๊ยบขึ้นมาทันทีเลย เจอพี่เขา มาเมื่อวานไปงานเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
งานผีตาโขน
อยู่แค่บ่ายโมงแล้วผมออกแล้วไม่ไหวร้อน
ร้อนผมอยู่ครับผมก็อยู่ครับมา10:30ผมก็ออกมา
ปกติคนมันไม่เยอะอย่างนี้ปีนี้คนเยอะแล้วแดดร้อนปกตินี่
เอ๊ะนั่นใครเดินมาคุณหน้าคุณตาชาวแก๊งลมนี่นา
เชล อันนี้ขายน้ำผลไม้ใช่ไหม
ขายผลไม้ครับผม
ขายน้ำผลไม้ ผู้ชายเท่ดีอันนี้กี่บาทพี่บอล
เอ๊ะนั่นใครเดินตัดหน้าผมไป ช้างเผือกหรือเปล่า โอ้ ขอซูมไกลๆมันใช่เลยจริงๆขี่เวฟ110เหมือนผม ด้วยนั่นสิ หัวใจเดียวกันเลยนะ โอ้นี่คงมีของดีอย่างแน่นอน แล้วกลุ่มนี้เขาทำอะไรกันอยู่เขามามุงดูอะไรกัน มันมีของดีอะไรที่ มันน่าสนใจ
อ๋อมีวิธีการอยู่คุยกันหลัง ผม
คุณอะไรฮะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดื่มเหล้าเท่าไหร่นะ
ครับผม
แต่ผมไปตั้งแต่ชายแดนพม่าแล้วตั้งแต่ชายแดนเนี่ยผมจะต้องมาจัดอันนี้ก่อน
โอ้โหอันนี้สาวหยอยว่าไงฮะ
ปกติเป็นคนไม่ดื่มค่ะ
ไม่ดื่มนะครับอ๋อฝากเพื่อนนะครับผม แล้วด้านหลังอะฝากกันไหมล่ะ
ไอชิม
นะครับผม ว่าไงฮะ
นี่ไงพี่
สองป๋องเหรอฮะ
เบียร์ก็ไปแล้วเหล้าก็ไปแล้วนะพี่
ไม่เกี่ยวกับเราอะ
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหม
นึกก็มาด้วยกัน ผมก็ไม่รู้ไง โอ้ย ไปก็ลำบากมาก็ลำบากเด้อ
ใส่มืออย่างเดีย
เราก็ไม่ได้ไปห่วงอะไรมากเราห่วงเบียร์ของเราให้เขาถือมา อ้าว อ้าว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  เออ
ดีเจเฮิร์นทานนะคะมันเสร็จ
แล้วครับข้ามเดี๋ยวเป็นไรไหมเป็นไรไหม
อะไรนะ
ร่างกายเป็นไรไหม
โอ้ไม่เป็น
อ๋อผมไม่ได้ผมห่วงของผม
<laughs>
โอเค ก่อนจากก็เป็นธรรมเนียมการจากลา ของชาวแก้งหล่มสักมือ บอลครับบอล ไอ้ของ ไอ้ตะกรุดใช่ไหมพกน่ะของหลวงพ่อ
อยู่ก่อนพ่อเพชรวัดชนแดน อยู่ก่อน
หลวงพ่อทบวัดสุดแดนที่ วัดชนแดนที่ไหนพิษโลก เพชรบูรณ์เนี่ยเหรอ เพชรบูรณ์ด้วย เอาที่นี่วันนี้คุณมานั่งกินที่หล่มสักเนี่ย อันนี้ขังเลยฮะเนี่ยประหลัดขิกที่เนี่ย หล่มสักเนี่ยคุณเอาไปไหมเนี่ย หัวแดงด้วยเนี่ย นั่นแหละ
ของดีเมืองหล่มสัก
หล่มสักกูว่า
ซูมไปที่จิมเพื่อนผมด้วย
เนี่ยสาวๆทุกคนเนี่ยโสดหมดทุกคนเนี่ยเพราะเจออันนี้เข้าไป
พี่ต้องซูมเข้าไปที่จิมของเพื่อนผมทุกคน
จะมาซูมไปทั่วได้ยังไง
ดูไอ้บอลมึงเอ้ย
จะมาซูมอะไรนักหนาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ดู
เซล
สิว
เซลเซล
เยโอม มึงพาบอลมาเสียคนมาเนี่ย
แบบ
This is the right.